เนี่ยแหละครับพิธีกรรมในถ้ำ ลูกสะกดก็คือได้น้ำเต้าครับใครที่จองลูกสะกด400ก่อนเขาก็คือได้น้ำเต้า ถือว่าเชื่อใจเราตั้งแต่ยังไม่เห็นของ ปิดตายันยุ่งบอกเลยครับ นะคนที่จอง 6,000 ได้ของ คนจองทีหลัง 9,000 ไม่ได้
คือจองก่อนใช่ไหมได้
ใช่คือคนที่จอง คนที่โอนตังให้เราอ่ะโอนตังให้เพจสันขวานน่ะ ก่อนวันที่30นะ30มิถุนาหรือ30นะสารน่าจะ30มิถุนา
เพราะเรามีรายชื่อหมดแล้ว
มีรายชื่อหมดแล้วใครที่โอนตังให้เราตั้งแต่ยังไม่เห็นของถือว่าเชื่อใจ ได้ตามลำดับ นะ ผมบอกเลยใช่ไหมฮะ ใครที่ 6-9,000 ไม่ได้ของ 6,000 ได้ของ เงินทองไม่ได้สำคัญครับ นะสิ่งที่สำคัญคือหัวจิตหัวใจไงฮะ เราก็อยากให้ทุกคนได้ครบแต่เมื่อไม่ได้ นะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาให้แค่นั้นก็ต้อง นะแค่นั้น
เท่าไหร่เท่าไหร่นะทำเท่าไหร่นะ
น้ำเต้าหมดครับไม่มีเจ้าของหมดแล้วครับ
อย่ายุ่งอ่ะทำเท่าไหร่นะ
ยันยุ่ง ตั้งใจทำ 500ปั้นแล้ว
ได้อะไร
ได้200กว่า เทออกมา
ป่าเท่าไหร่ จะแทงหวยแทงหวยได้เลยครับ
ได้50กว่าองค์ นะครับ
หาจาก200เหลือ50กว่าองค์
50กว่าองค์
โอ้
และ50กว่าองค์เนี่ยคนที่จองแล้วก็โอนตังก่อนนะตั้งแต่ยังไม่เห็นของเนี่ยถือว่านั่นคือเขาให้ใจเราก็ได้
โห200 เหลือ50องค์นี่หายไปเยอะเลยนะ
ครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาให้มาแค่นั้น นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาให้มาแค่นั้น อ้าวโอเคน้ำเต้าไม่เหลือแล้ว หลวงพ่อนั่งอยู่นะ เพื่อนผมไปหาหลวงพ่อหลวงพ่อน้ำเต้าหมดแล้วนะ
แต่ว่านี่ต้องเอาไป
หลวงพ่อรู้ได้ไง
อันนี้ก่อนนะเลเซอร์ก่อนใช่ไหม
ครับอันนี้นะหลังจากนี้ผมก็จะเอาพระชุดนี้ ไปให้นะ อาจารย์แขกลือเสาะซุ้มจอมขมังเวท ยิงโค้ด ยิงโค้ดเลเซอร์ให้ นะฮะยิงโค้ดให้ นะครับก็เขาก็จะยิงในตำแหน่งที่แบบว่านะลึกลับซับซ้อน ให้เพื่อกันการทำปลอม กันการทำปลอม น้ำเต้ารอหลุด นะครับ นี่นะฮะ อ้าวฉะนั้นสำหรับวัตถุมงคลเมกสิทธิ์ผมไม่พูดแล้วก็เข้าไปติดตามในเพจ เข้าไปติดตามในเพจ นะครับเราก็ไม่รู้เหลือพิมพ์อะไรบ้าง
มีตั้งเพจอยู่ตั้งเพจแล้ว
ก็คือต้องบอกว่าในเพจสันขวานเนี่ยนะครับใครที่จะเอาก็เข้าไปในเพจสันขวาน
อืม
ก็ขนาด คนที่เขาติดตามวัตถุมงคล วัดถ้ำขุนแผนอะที่เขามาแล้วเหรียญดวงเหรียญเงาะอะเขาบอกเหมือนเขาแอบทำกันนะ
อืม
คือเหมือนกับทำไม่อยากให้ใครรู้อะ
ไม่มีศูนย์จองที่อื่นด้วย
นะก็ถ้าถึงวันที่ น่าจะให้ถึงวันพุธอ่ะ ใครที่อยากได้อะไรอ่ะ ก็เข้าไปเอาถึงวันพุธ
รีบเลยนะครับเพราะว่าผมเห็นราคาขึ้นตลอดเลยถ้าไม่เอาไม่รีบเอาเดี๋ยวราคาขึ้นอีกอะ ถ้าตอนนี้รีบๆอะได้แน่นอนราคา
นะผมต้องบอกเลยโอ้ตอนนี้แหละครับคำว่ารอน้ำเต้าหลุดจองคงจะเป็นไปได้ยากเพราะอะไรรู้ไหมฮะณที่นี้เอง ที่นี่เองนะตอนนี้น้ำเต้าให้ราคากับลูกละ 1,800 ยังไม่มี
โอ้โหเขาแย่งกันแล้วตอนนี้น้ำเต้าอ่ะน่าใช้
คือตอนนี้น้ำเต้าเนี่ยให้ราคาไปลูกละ 1,800 แล้วตอนนี้ที่นี่คนที่ไม่ได้ของเนี่ยยังไม่ได้เลยฮะวันนี้ ครับตึกหน้าถ้ำนะฮะก็บอกว่าวันนี้ เอาง่ายๆโดนต่อว่าเหมือนเดิม
ทำน้อย
นะทำน้อย น้องๆรอบข้างไม่ได้ของกัน นะครับ ทำน้อยนะน้องๆรอบข้างไม่ได้ของกัน นะครับก็ นี่แหละฮะก็คือถ้าเป็นเหรียญน่ะได้เลย เนี่ยถ้าเป็นเหรียญนะ ครับเป็นเหรียญนี่ได้เลยจะเอาเท่าไหร่ก็มาอันนี้คือทำไว้ อย่างเงี้ยนะอยากจะได้100 200มา อันเนี้ยคนรอบข้างได้แน่แต่ก็ยังว่า สุดท้ายแล้วคนก็อยากได้อะไร เมกสิทธิ์
อืม
เนี่ยอย่างเหรียญเนี่ยราคาหลักร้อยเนี่ยจะเอาจำนวน200เหรียญ300เหรียญพุทธคุณก็ไม่ได้แพ้ไม่ได้ยิ่งย่อน
รัศมีเท่าไหร่ กันใหญ่บอก
นะครับอย่างเงี้ยผมเห็นเอาง่ายๆนะผม บอกตามตรงเลยว่าอย่าว่าแต่คุณอยากแขวนเลยพูดตามตรงขอใช้ภาษาในฟิล์มนะโอ้ยกูก็อยากแขวน ผมก็อยากแขวนใจจะขาด นะครับก็เหลือรอยิงโค้ด ให้เรียบร้อยกันการทำปลอม ยิงโค้ดเลเซอร์ให้เรียบร้อยกันการทำปลอม
องค์ครูคนไหนอะ
นะก็ รัศมี ใหญ่กับเล็กใครที่ชอบอันนี้มีองค์เดียว
นี่
แหมขยันโชว์แท้ไม่ต้องโชว์หรอกมีองค์เดียวนี่องค์ครู องค์นี้ไม่ต้องมากให้โอถือไว้ชั่วโมงนึงได้ไหม
เอาเลี่ยมทองให้ผมแฝนนะ
ครับ
ใครอยู่ในพิธีนี้ก็อยากได้อยากใช้แล้วนะ
เฮียพี่โอ๊ตถือน้ำเต้า2 องค์ให้เจ้าอาวาสเสก3 องค์ครับ3 องค์ อ่ะเนี่ยอย่าว่าแต่คุณอยากแขวนเลยผมก็อยากแขวนใจจะขาดอยู่แล้วครับ
คนไปร่วมนี่จะเอากลับบ้านกันหมดนะครับ
พิมพ์นี้เหลือกี่องค์ไม่รู้ต้องถามแอดมินอ่ะคือผมไม่รู้เรื่องเลยว่าพิมพ์รัศมีใหญ่รัศมีใหญ่นี่องค์เท่าไหร่นะ
เท่าไหร่ 3,000
โอ้โห 3,000 ก็ไม่อยากให้แล้วตอนนี้
ดูไม่
นะครับนี่ ถามแอดมินว่าใครที่โอนตังก่อนวันที่เท่าไหร่เขาจะมีสลิปไง เรื่องปิดตายันยุ่งอ่ะถามแอดมินเลยนะ ถามแอดมินว่าสิทธิ์คนที่ได้ปิดตายันยุ่งเนี่ยคือคนที่โอนตังก่อนวันที่เท่าไหร่เพราะเขาอ่ะจะรู้โดย auto ว่าเขาโอนตังอ่ะสลิปวันที่เท่าไหร่
แอดมินเขาคงทักไปเองบอกว่าอย่าเพิ่งทักเข้ามา
อ๋อ
อย่าเพิ่งทักเข้าไป
ตอนนี้อย่าเพิ่ง
เอาอย่างนี้
หยุดนะ
แอดมินบอกว่าอย่าเพิ่งทัก
เอออย่าทักเข้าไป
แอดมินบอก ขอโทษขอโทษอย่างนี้เพื่อนๆอย่าเพิ่งทักไปหาแอดมิน
3 วันถึงจะมีข้อสรุป
ขอเวลา 3 วัน
3 วันจะมีข้อสรุป นะครับ3 วันจะมีข้อสรุปอย่าเพิ่งทักหาแอดมิน
เดี๋ยว3 วันแจ้งมาในเพจแล้ว
คือแต่บอกได้คร่าวๆถามไม่เนี่ยว่าคนที่โอนตังอ่ะก่อนนะตั้งแต่ยังไม่เห็นของอ่ะวันที่เท่าไหร่
เขาน่าจะรู้ตัวใครโอนก็เขาต้องรู้ตัว
สรุปให้แน่ใจเย็นเขาก็รู้แล้ว
เดี๋ยวต้องบอกว่าเดี๋ยวสรุป ขอสรุปจำนวน
ที่เราพูดไปเนี่ยเขารู้
คือแอดมินน่ะน่าจะรู้แล้วนะครับคือแอดมินน่ะบอกแล้วว่าคนที่โอนตังอ่ะบิลเขาจะมีสลิปโดย auto ว่าโอนตังก่อนวันที่30มิถุนาหรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิดนะ
คนที่โอนเขาก็รู้ตัวว่าตัวเองโอนเมื่อไหร่ในราคาเท่าไหร่เขาก็ต้องรู้คนที่โอน
ใช่ นะครับก็คือต้องบอกว่าคนที่โอนตังตั้งแต่ยังไม่เห็นของอ่ะ
ขอเวลาทำงานแป๊บ
ก่อนวันที่30มิถุนาถ้าผมจำไม่ผิดหรือเปล่า
ต้องถามแอดมิน
ใช่
แต่ขอเวลาให้แอดมินทำงานแป๊บ
ใช่ก็อย่างที่เราพูดนั่นแหละเดี๋ยวแอดมิน จะติดต่อพี่ได้
แอดมินบอกว่าแอดมินไม่ได้นิ่งนอนใจเรื่องนี้เลยคนที่จองพระปิดตายันยุ่งทุกคน นะไม่ต้องทักเข้ามาเดี๋ยวแอดมิน ดำเนินการเรื่องนี้แล้วแอดมินจะทักกลับไป แอดมินจะทักกลับไป ตอคอพี่เล็กบอกตอคอ
คือ
ก็คือคนที่โอนตังก่อน30ตอคอ
อืม
ใช่หรือเปล่าพี่เล็ก <laughs> นะครับเอาว่าชุดแรกอ่ะที่จองแล้วโอนตังกันก่อนอ่ะแต่วันนี้ผมเห็นคร่าวๆนะ ที่คุยกับแอดมินว่า
กี่คนกี่คน
ได้สิทธิ์แน่นอน
หรือเราจะอะไรชื่อเขาฟังอ่ะ
ยัง
นะ
ยัง
<laughs>
ใช่เหมือนวัดอนงเปียบคือถ้าผสมได้ตามสูตรก็จะได้แบบนี้ครับ นะครับสำหรับพิมพ์รัศมี คือเอาตรงๆป่ะพอของออกมาได้จำนวนเท่านี้ครับ อันนี้ต้องพูดตามตรงนะ เราอ่ะ มันทำเพิ่มยากอ่ะเพราะอะไรป่ะเพราะเราทำคือเนื้อเนี่ยได้เท่าไหร่เท่านั้น ใช่ไหมฮะ ยิงพิมพ์มาอย่างละพันองค์เนี่ยเคาะมาแล้วได้ไม่ครบพันแต่ละพิมพ์แน่นอน
ได้ตามที่เขาอยากให้
ใช่ เนี่ยข้าวเนี้ยนะฮะ คือบางอย่างเราอยากจะทำงานปิดเป็นล็อกไง คือล็อกเนี้ยให้จบแบบยิงเลเซอร์เสร็จก่อนแล้วส่งไปล็อกหนึ่งก่อน ส่งไปล็อตหนึ่งก่อน
แล้วเหลือ
คราวนี้ล็อตที่สองล่ะคราวเนี้ยพอเวลาคนได้ของแล้วเนี่ย แล้วล็อตที่สองเนี่ยใช้แล้วดี หรือพออยากได้อะคราวนี้แหละ ค่านิยม
เอาใหม่
มันจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งแล้ว นะ นี่ นะครับ น่าจะใช่อ่ะถ้าพี่แรงบอก24มิยอ64นะน่าจะคนที่โอนตังก่อน30มิยอ
มีเทียบบินมีครับเทียบบินมีไหม
อันนั้นคือ ชุดแรกๆใช่
แต่มีเขาสรุปเลย
เดี๋ยวให้จองหนังสืออีกรอบนึงแล้วเดี๋ยวออกให้เนี่ย ประมาณกลางปีเนี่ยนะหนังสือยิ่งสนุกเรื่องหนังสือยิ่งสนุกนะ
ถ้าไม่ติดเรื่องพระโน้ตท้องสุดเสร็จไปนานแล้ว
ไม่
ฮะ
เพราะว่า หนังสือแจกพร้อมพระ
อ๋อ
หนังสือแจกพร้อมพระ
เขาบอกให้ของไป
ต้องรอพระไง
นะครับ รัศมีเอาตอนเนี้ยใครที่อยากได้รัศมีนะ ตอนนี้นะให้รัศมี นะให้รัศมีเท่าไหร่นะแอดมิน
3,000รัศมีใหญ่3,000
โอ้โห เห็นแล้วนะเรายังอยากแขวนเลย นะเห็นพิธีกันแล้วก็อยากได้กันเต็มอ่ะ นะพอพิธีนี้จัดเต็มจริงๆคือไม่ได้จัดเต็มพิธีกรรมเป็นแบบนี้แล้วทำได้ ตรงตามพิธีกรรมทุกอย่าง นะครับ อ่ะฉะนั้นนะฮะ องค์นี้ วันนี้ นะ เหลือกี่องค์ไม่รู้เดี๋ยวเช็คหลังบ้าน
ราคาเดิม
เอา20องค์แล้วกัน20องค์พออย่าเอาเยอะ 3,500 บาทพิมพ์ปิดไป20องค์พอ 3,500 บาท
โอ้วันนี้3,000ปิดไปเลยครับ
นะ
อีกหน่อยไม่3,000แน่
20 องค์ 3,500 บาทพิมพ์ปิดไป นะ20 องค์ให้20 องค์ก่อน คือง่ายๆผมอะทำของแล้วก็ห่วงของตัวเองด้วย
ก็พิธีทำถูกต้องเราไม่ทำลงส่งเราทำแบบตามตำราเลย
นะอ่ะ20 องค์ 3,500 บาท ก็ หลวงพ่อเอ่ยปากอะว่าอันนี้ดี นะครับขนาดเหรียญดวงจากเท่าไหร่นะจากแจกฟรีตอนนี้เหรียญละ 2,000 ฉนวนแจกฟรีตอนนี้เหรียญละ
หลวงพ่อบอกว่า
4-5,000
อีกหน่อยนะ
เหรียญเนื้อเงิน
เองไม่เหลือ
เอ้ยไม่
บอกว่าเก็บ
เหรียญเนื้อเงินจอง 3,500 ตอนนี้เหรียญละ
แพง
4-5 หมื่น
หลวงพ่อพูดคำไหนคำนั้นเลย บอกว่าเองไม่เหลืออีกหน่อยแพง
นะครับอ่ะ20 องค์ นะใครเอาพิมพ์ปิดไปมีให้20 องค์รัศมีใหญ่ 3,500 บาท เนื้อเมกสิทธิ์อะนะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรที่เป็นเมกสิทธิ์อะ หลักหมื่นหลักแสนหมดครับเป็นเนื้อที่ไม่มีการสร้างมา 40-50 ปีแล้ว
ก็ทองแพงเลยครับ
เพราะต้องใส่ทองคำแท้ บางคนบอกเนื้อนี้เหมือนวัดอนงเป๊ะเลยก็ต้องเหมือนแล้วครับเพราะว่าทำได้ถูกต้องตามนะตำรา อ่ะ20 คน นะฮะ ผมนับก่อนกี่ท่านละเดี๋ยวมีปัญหา1 2ปิดแล้วตามด้วยตัวเลขนะครับ2อันนี้ใหญ่ครับรัศมีใหญ่รัศมีใหญ่ นะครับอันนี้รัศมีใหญ่2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15เหลือ5องค์สุดท้ายรัศมีใหญ่ เหลือ5องค์สุดท้ายครับรัศมีใหญ่ ต้องบอกว่าตอนนี้ใครก็รอแขวนใครก็อยากได้ครับ ใครก็รอแขวนใครก็อยากได้ทุกคน นี่งานปลุกเสกน้ำมนต์บาทใหญ่ได้กลับบ้านทุกคนนี่แสดงว่าพี่ธานอสมาเวลมาด้วยอ่ะเรียบร้อยนะผมใส่ไข่ปลาก่อน
เขาบอกว่า
จบ เนี่ย ครับอ้าวเรียบร้อยฮะ เห็นเนื้อแบบนี้โอ้โหใครจะไม่อยากได้ล่ะผมบอกเลยอ้าวผ่านไป ไม่พูดเรื่องพระปิดตาแล้วนะก็รอติดตามกันใน Facebook นะเพราะยังไงตอนนี้ก็นะ กระแสใน Facebook ก็อึกระทึกคึกโครมอยู่แล้วพี่โอทั้งหมดส่งเลี่ยมให้หน่อยที
วันนี้เลย
หมดทุกองค์เลยเลี่ยมให้ที
2 4 6 8 10
ครับ
4 16
นี่ด้วยเลี่ยมให้หมดให้เรียบร้อย
17
ครับพี่คนเดินทางโหน้ำมนต์หน้าโบสถ์ก็สุดยอดแล้วนะ อ่ะมา จะ คุยเรื่องอะไรกันต่อ นะครับ นะชั่วโมงนี้ก็ อันนี้เนื้อเงิน นะ เนื้อเงิน 3,500 บาทใช่ไหม นะครับ อ้าวมี2องค์ นี่เนื้อเงิน นะ เนื้อเงินนี่หมดแล้วนะ2 องค์เนี่ยองค์ละ 4,000 ใครเอาพิมพ์ปิดไปเนื้อเงินหมดแล้ว มีให้2องค์เนี่ยองค์ละ 4,000 ใครเอาพิมพ์ปิดไป เนื้อเงินไม่มีให้จองแล้วครับ สมบัติส่วนตัวโอ๊ตบางแพอ้าว2องค์องค์ละ 4,000 เอาไป โอ้ นะครับเข้าไปติดตามในเพจครับ เข้าไปติดตามในเพจพี่อ้วน 4,000 พี่อนุสรณ์ 4,000 จบนะครับเรียบร้อย พี่ชาติแซ่จัว2ไม่ทันแล้ว นะครับโอ้นะฮะ
ไม่มีจริง มีไหม
ผมเก็บไว้10องค์อะสมบัติส่วนตัวกี่องค์เนี่ย1 2 3 4 5 6เอา6องค์ให้แค่6องค์เอา6องค์ได้เหลือ4องค์ไม่
ให้ถึงใคร
พี่ธรรมนูญได้
อ่านชื่อด้วยอ่านชื่อด้วยรถเดี๋ยว
นั่นแหละก็ให้ถึงพี่ธรรมนูญนั่นแหละจบ
อ่ะ
ใจหนึ่งก็รู้นะหลวงพ่อทำมาให้ใช้ ใจหนึ่งก็ นะครับ ใจหนึ่งก็คือสร้างเพิ่มไม่ได้เราให้กลับไปทำอีกครั้งอ่ะยังไม่รู้จะทำพิธีแบบนี้ได้หรือเปล่าด้วย ใช่ไหมคือให้กลับไปทำอีกครั้งก็ไม่รู้ว่าจะทำพิธีแบบนี้ได้หรือเปล่า ตอกเงินไม่ต่อครับหน้ากับทองคำมีเบอร์ครับ